สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับภาษาไทยวันนี้นะคะ วันที่ 6 กันยายนนะวันนี้เราจะมาเรียน 3 สระนักเรียนนะคะ จะมีสระอะ อะ สระอิ แล้วก็สระอุนะคะอะ อิ อุ มาลุยกันเลยนะ หน้าแรกนะคะ หน้าแรกจะเป็นทำต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะ เป็นแบบ ประเมินทักษะนะเขาบอกให้วงกลมรอบคำตอบที่ถูกต้องนะคะ มาดูโจทย์กันเลยนะ โจทย์ของเรานะคะ ดูภาพอ่านข้อความแล้วตอบคำถามข้อ 1 กับข้อที่ 2 ดูภาพอ่านข้อความแล้วตอบคำถามข้อที่ 1 หรือข้อที่ 2 นะคะ มาดู ประโยคหรือว่าข้อความของเรามีคำว่า ตาเจีย พายเรือ ดูดอกบัวนะคะตาเจีย พายเรือดูดอกบัว ทีนี้เรามาดูนะคะ ตรง คำจะมีหมายเลขกำกับอยู่นะคะ อย่างเช่นคำว่าตาเจียนะ ก็จะมีหมายเลข 1 คำว่าพาย หมายเลข 2 เรือหมายเลข 3 และบัวหมายเลข 4นะคะ ดูหมายเลขกำกับนะ และทีนี้มาดูโจทย์นักเรียน โจทย์เขาถามว่านะ โจทย์เขาถามว่า ข้อที่ 1คำในหมายเลขใด 1 2 3 4 เนี่ย ผสมด้วยสระเอีย อุ้ยง่ายนักเรียนนะคะคำในหมายเลขใด 1 2 3 หรือ 4 เนี่ย ผสมด้วยสระเอีย นักเรียนก็วงกลมกอไก่ขอไข่หรือว่าคอควายนะคะ ต่อไปข้อที่2ข้อที่ 2 โจทย์ถามว่าคำใดใช้สระเหมือนกับคำหมายเลข 4 นะคะคำใดในตัวเลือกเนี่ยใช้สระเหมือนกับคำหมายเลข 4 คำหมายเลข 4 คือคำว่าบัว ฉะนั้นคำใดล่ะกอไก่ขอไข่หรือคอควาย ที่ผสมด้วยสระอัว อุ๊ยครูใบ้เยอะเกินไปหรือเปล่านะคะ นักเรียนเลือกเลยนะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 เขาบอกว่ารูปภาพเนี้ยนะคะ บวกสระเอีย แล้วก็บวกไม้โท ตรงกับคำใด ครูไม่ใบ้นะ รูปภาพเนี้ย รูปภาพเนี้ย บวกกับสระเอีย แล้วก็ใส่ไม้โทด้วย ตรงกับคำใดกอไก่ขอไข่หรือคอควายนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าใช้ตัวเลือกนี้ตอบคำถามข้อที่ 4 กับข้อที่ 5 ตัวเลือกมีอยู่ว่ากอไก่เรือใบ ขอไข่แม่วัว คอควายเสียใจเขาย่อมาให้นักเรียนตรงนี้จริงๆแล้วตรงนี้มันก็เขียนเรือใบนะนักเรียนนะ ตรงนี้ก็เป็นเรือใบ ขอไข่ก็แม่วัวนะคะ แล้วก็คอควายก็ใจเสีย ไม่ใช่เสียใจครูอ่านผิด ใจเสีย นี่ก็เหมือนกัน เรือใบ แม่วัว แล้วก็ใจเสียนะคะ เขาบอกว่าเอาไปเติมข้างหน้า ให้ประโยคมันสมบูรณ์แล้วก็ถูกต้องนะคะ เขาบอกว่าจุดจุดจุดตัวโตอยู่ในนา อะไรล่ะ ตัวโตอยู่ในนา นักเรียนก็เอาเลือกนะคะกขอหรือคอวงกลมเลยนะคะ หรือบางคนอาจจะใจดีก็เอาคำศัพท์ไปเขียนข้างหน้าด้วยก็ได้ แล้วก็วงกลมด้วยก็ได้2ที่เลย ต่อไปข้อที่5เขาบอกว่าจุดจุดจุดอยู่ในทะเล นะคะ อะไรล่ะอยู่ในทะเลนะนักเรียนกอไก่ขอไข่หรือว่าคอควาย นักเรียนก็วงกลมคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปหน้าต่อไปนะ หน้านี้ง่ายนักเรียนนะ มาดูเลยนะ เพราะวันนี้ครูบอกแล้วว่าเราจะเรียนสระอะไรนะ สระอะ สระอี แล้วก็สระอุนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยนะคะ แม่มดนะ แม่มดร่ายเสกคาถา ร่ายคาถาเสกหนูกะทิ ให้เลือกคำที่กำหนดเติมในช่องว่าง และวาดรูปเติมรูปร่างของหนูกะทิตามที่แม่มดเสก แม่มดร่ายคาถาเสกหนูกะทิ ให้เลือกคำที่กำหนดเติมในช่องว่าง และวาดรูปเติมรูปร่างของหนูกะทิตามที่แม่มดเสก โอม กิกิ ชิชิ เสกหนูกะทิเป็นนะ เขาโอมมาแล้วนักเรียน โอม กออิกิ กออิกิ ชออิชิ ชออิชิ โอม กิกิ ชิชิ เสกหนูกะทิเป็น นักเรียนดูสิคะ รูปมันหายไปนักเรียนนะคะ นักเรียนเห็นอย่างนี้แล้วนักเรียนเคยดูเอลซ่าไหม เอลซ่า ที่ตรงนี้เป็นอะไรนะ แครอทไงนักเรียนนะคะ ตัวนั้นเลย ฉะนั้น เขาเรียกตัวนี้ว่าอะไร snowman นะนักเรียน snowman ถ้าเป็นภาษาไทยก็ตุ๊กตาจุดๆๆมะ อะไรอะ ออกเสียงดีๆนะนักเรียน ตุ๊กตา นะ มะ เอามาเติมตรงนี้ นะ ตุ๊กตาตัวเนี้ย แล้วนักเรียนนะคะ เขาบอกว่าให้วาดรูปเติม ครูก็จะวาดรูปเติม หัวเบี้ยวนักเรียนแป๊บนึง <laughs> ครูวาดรูปให้ เติมให้นิดนึงนะคะ เติมให้นิดนึง เติมให้นิดนึง แบบนี้นะคะ นักเรียนเติมรูปร่างให้ด้วยนะ แม่มดเสกละ สังเกตว่าเขามาให้นักเรียนครึ่งเดียวเห็นไหมรูปอะนะ นกอะไร นกจุดจุดจุดราบ ไม่ใช่ลาบนกนะนักเรียน นกจุดจุดจุดที่เนี่ยที่มันเป็นปัญหา นักเรียนจำที่อยู่หน้าห้องเราได้ไหม นั่นแหละนกตัวนั้นน่ะ เรียกว่านกอะไรนักเรียน ที่มาอาศัยอยู่แถวชาย หลังคาโรงเรียนเราอะนะ นั่นแหละที่คางฮือน่ากลัว นักเรียนเติมรูปร่างให้ด้วยที่ขาดหายไปนักเรียนเติมให้หน่อยนะ เติมรูปร่างตรงนี้นะคะ วาดรูปเติม แล้วนกอะไรล่ะ นกจุดๆๆลาบนะคะ เติมเอานะ นกที่มีเยอะๆตัวใหญ่ๆหน่อยนะลูกนะชอบขี้เปื้อนหน้าห้องเราอะนะ ต่อไป ดอกหายไปแล้วนักเรียนต้องวาดเพิ่มนะคะ ดอกมะจุดจุดจุดดอกมะจุดจุดจุดนักเรียนดอกอะไรที่นักเรียนใช้ไหว้แม่นะคะ จริงๆแล้วเขามีคำศัพท์ให้นักเรียนอยู่ตรงนี้ ครูไม่เฉลยให้แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ครูทำไมไม่บอกเลย ให้ดูทีหลัง <laughs> ให้ดูทีหลังนะคะ นี่มีคำว่าพิ มีคำว่าหออิหิ แล้วมีคำว่าลออิลิ ทีนี้ยังไงนักเรียนง่ายกว่าเดิมเลยใช่ไหมทำไมครูไม่บอกตั้งแต่แรกว่าแม่มดให้คำศัพท์มาแล้ว ครูปิดบังไว้นะคะโอเค เอา3คำนี้ไปใส่ในช่องว่าง แล้วก็วาดรูปเพิ่มเติมให้ครูด้วยนะ ดอกมะลินี่เป็นสัญลักษณ์ของวันอะไรนะแม่วันอะไรนะคะ วันแม่นะทำไมเอาดอกมะลิ เป็น สัญลักษณ์วันแม่นักเรียนรู้ไหม เพราะ1ดอกมะลิมีสีขาวนะคะ เหมือนความรักบริสุทธิ์ของแม่นะ2ดอกมะลิมีกลิ่นหอมนะคะ แล้ว สรรพคุณของดอกมะลิเนี่ยเป็นยานักเรียนนะคะ มีสรรพคุณเป็นยา เมื่อเอามาผสมเป็นตัวยาเนี่ย เป็นตัวยาประเภทบำรุงหัวใจนะเห็นไหมมีความหมายนะคะ วันนั้นเราพูดถึงดอกบัวเนาะ ดอกบัวที่เอาไว้ไหว้พระเป็นสัญลักษณ์ของ ดอกที่เกี่ยวกับศาสนาพุทธนะคะ ส่วนดอกมะลิเราก็จะรู้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของความรักของแม่ ต่อไปนะเรียนรวมคำ นะ รวมคำแล้วเอามาใส่ ถ้ามีจุดๆก็คัดให้ครูด้วย มา อันนี้นักเรียนน่าจะเคยกิน แต่นักเรียนชอบไม่ชอบไม่รู้ แต่ครูเริ่มชอบแล้วล่ะ เพราะครูอายุเยอะนะ เมื่อก่อนตอนครูเป็นเด็กครูก็ไม่ชอบ ครูก็บอกว่าขมๆนะ แต่ตอนเนี้ย ลิ้นไม่ขมแล้วนักเรียนนะ สงสัยจะแก่แล้วล่ะลูก มออะมะ รออะระ มะระ มออะมะ รออะละ มะละนะคะ จะขมๆหน่อยนะ เอาข้างในออกแล้วก็ยัดไส้หมูกับวุ้นเส้นเข้าไปต้มจืดมะระนะ หรือว่าจะกินสดก็ได้นะ แก้มกับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระพูดแล้วก็หิวเนาะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยครูอะมัวแต่วุ่นวายกับเงิน 2,000 ตกลงเงิน 2,000 มารับวันพฤหัสตอนบ่ายแล้วกันนะคะ ผู้ปกครองเนาะ เพราะว่าตอนเช้า การเงินเขาบอกว่าเขาไปเอาวันพุธวันพุธนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ช่วงเช้าไปต่อคิวโรงเรียนอื่นเขาอีกเอามาเสร็จก็ต้องมานับแล้วก็ต้องมาให้ครูนะเงินมันเยอะนะคะเพราะว่าเด็กโรงเรียนเราเยอะเนาะ900กว่าคนนะคะก็เยอะอยู่ฉะนั้นก็ต้องทำให้มันถูกต้องก็ให้เวลาการเงินเขานิดนึงไม่ต้องใจร้อนเงินไม่หายนะได้ชัวร์ครูไม่หักอะไรเลยนะ 2,000 นี่ไม่ทำอะไรส่งครูก็ให้นะเพราะว่าคุณลุงตู่เขาบอกว่าให้อย่างไม่มีเงื่อนไข แต่เงินอีกอันหนึ่งนี้ครูขอเคี่ยวหน่อยนะขอเคี่ยวเอางานนิดนึงมาคำที่2ลุยต่อกออะกะปออีปิกะปิ กออะกะปออีปิกะปินะคะก็นักเรียนก็เอามาเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดกะปิเป็นเครื่องปรุงนักเรียนทำมาจากเคยนะคะใส่เกลือนะมันจะเป็นปรุงรสชาติของแต่ละที่นะคะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภาค กะปิเนี่ยจะเป็นของภาคกลางนะแต่ว่าทุกภาคก็ใช้กะปิเหมือนกันแหละเวลาตำน้ำพริกนะคะแต่ยังมีเครื่องปรุงรสของภาคเหนือนะอันนี้ครูชอบมากเลยนะสีดำๆหน่อยเรียกว่าน้ำปูนะน้ำปูนี่อร่อยเป็น เขาเรียกว่าปรุงรสนะปรุงรสของภาคเหนือส่วนทางภาคอีสานก็เป็นน้ำปลาร้านะคะส่วนภาคใต้ก็จะเป็นน้ำบูดูนะแล้วแต่ละภาคนะคะแต่กะปิเนี่ยใช้ทุกภาคเลยนะอยู่ในเครื่องแกงต่อไปตออะตะปออูปูตะปูตออะตะปออูปูตะปู นี่มออะมะลออิลิมะลิ มออะมะลออิลิมะลินะคะเวลาใส่พยัญชนะเนี่ยสระอิจะไปอยู่บนพยัญชนะต้นนะคะต่อไปนออำนำไม่โทน้ำพออุพุน้ำพุนะคะต้องเอามาใส่บริเวณนี้นะใส่เลย อ่านด้วยนะลูกนะหนูจะได้ฝึกได้ต่อไปเขามีคำมาให้นักเรียนนะคะเขามีคำมาให้แล้วก็มีรูปภาพให้นักเรียนเลือกคำที่เขากำหนดให้ด้านซ้ายเนี่ยด้านซ้ายนะคะมาเติมลงในช่องว่างให้ตรงกับรูป ให้ตรงกับรูปภาพด้วยแต่คำนี้เขาให้มาแล้วทออะทะลอเอเลทะเลนะคะทออะทะลอเอเลทะเลทีนี้มาดูซิว่าเขาให้คำอะไรมาบ้างดูด้านซ้ายก่อน กรออะกระ มออะมะ ตออะตะ อ่านว่าตออะตะนะใครอย่ามาตออะตะใส่ครูนะตออะตะ ตออะตะทออะทะ ทออะทะ หออิหิ หออิหิเสียงสั้นนะลูกหออิหิ ต่อไปปออิปิ ปออิปิ ยออุยุ ยออุยุ พออุพุ พออุพุ ทีนี้เรามาดูรูปภาพ ครูอาจจะบอกรูปภาพให้แต่ว่านักเรียนก็เขียนเองละกันทะเลนะคะอันนี้อะไร กะปิ มะระ ตะปู อันนี้มาดูอะไรเอ่ย อยู่ๆก็มีคำว่านาว นออาวอนาว ฉะนั้นอันนี้คือมะนาวนะ แค่ครูเห็นครูก็เสียวฟันแล้วนะ ช่วงนี้กินฆ่าเชื้อโรคเยอะจังเลยนะ กินมะนาวฆ่าเชื้อโควิดจนฟันกร่อนหมดแล้วนักเรียน กินแล้วนักเรียนล้างปากด้วยนะคะ เนาะ มันเป็นวิตามินซีกินแล้วจะทำให้เราสุขภาพดีนะ ไม่เป็นไร แต่ว่าความเปรี้ยวของมะนาวเนี่ย ถ้าเรากินน่ะ เขาเรียกว่าฟันเราจะถูกกัดก่อน ฉะนั้นเวลากินน้ำมะนาวเสร็จก็ให้นักเรียนล้างปาก เหมือนเวลานักเรียนกินลูกอมนะนักเรียนนะ กินได้ไม่ได้ห้ามนะคะ แต่กินแล้วต้องแปรงฟัน กินแล้วนอนไม่ได้นะ น่าเสียดายเนาะ นักเรียนไม่ได้มาโรงเรียนนะ นักเรียนไม่ได้ดูเรื่องอดัมเลยอะนะ อดัมเป็นเด็กผู้ชายที่แอบกินช็อกโกแลตแล้วก็นอนนะคะ แม่บอกให้แปรงฟันอดัมก็ไม่ไปแปรงนะ แอบกินช็อกโกแลตเอาของขนมไปไว้ในที่นอนนะคะ ระวังนักเรียนมดจะขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะเข้าหูด้วยนะ เป็นแมลงเข้าหู ต่อไปสีม่วงม่วงมีคำว่าเขือ ฉะนั้นมันคือมะเขือ วิ่งน่ารักหูยาวๆนะคะ มีคำว่าต่าย แสดงว่าข้างหน้าคือคำว่ากระต่าย นี่ไงตัวเมื่อกี้ที่ครูวาดแล้วก็ไม่ค่อยสวย นะ snowman มันคือตัวอะไรล่ะ ขาวๆเนี่ย ไม่ใช่ snowman เขาน่าจะพูดถึงนี่ก้อนขาวๆที่กำลังตกมานะคะ ไม่ใช่ snowman แต่เป็นเย็นๆ เป็นเกล็ดตกลงมานะ เมืองไทยไม่มีนักเรียนนะคะ เมืองไทยมีแต่ลูกเห็บ ลูกเห็บก็คือเวลาฝนตกแล้วตกมาลูกใหญ่ๆ แบบนั้นนี่คือถ้าโดนหลังคาก็หลังคาแตกนะนักเรียนนะ แต่ของเขาเนี่ยเป็นเกล็ดเล็กๆนะ ทับถมกันเป็นสีขาวนะ แต่มันก็หนักเหมือนกันถ้าลงมาเยอะๆปุ๊บ หลังคาบ้านเราก็ มันไม่ได้เป็นรูนักเรียนหล่นมาเป็นแผงเลยนะคะ เพราะว่าหนักน้ำแข็งนะ ต่อไป นี่เอาไว้ทอดไข่ มันคือกระทะนั่นเองนะ กระทะ นี่เลย หมุนมาเป็นลูกเลยนักเรียนนะ มันคือพายุนะคะ พายุ เราจะเรียกลมที่หมุนแรงๆเนี่ยว่าพายุนะคะ มันมีหลายระดับนักเรียนมีตั้งแต่พายุโซนร้อนนะ depression อีกหน่อยนักเรียนเรียนสังคมน่าจะอยู่ในสังคมนะนักเรียนจะรู้จักนะ ไซโคลนะ แต่เราไม่ค่อยเจอพวกนี้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในทางผ่านนะ จะโดนแค่อย่างมากก็ depression หรือไต้ฝุ่นเฉยๆนะคะ มาต่อไปน้ำนะ น้ำพุนี่พ่นออกมาเลยนะ เดี๋ยวคำว่าน้ำพุนี่จะไปเจอตอนป.2 นะ เป็นทรงผมของน้ำใสไว้ทรงผมน้ำพุนะ ต่อไปนี่ลูกศรลักษณะมันออกไปทางด้านนี้นะ มันเป็นยังไง ทะลุนะคะ ทะลุเลย ง่ายเนาะนักเรียนเนาะ ทำเลยนะคะ ต่อไปนี่แหละนักเรียน เขาบอกให้นักเรียน เอ๊ะอันนี้เคยทำแล้วครั้งหนึ่งแต่ไม่ใช่สระพวกนี้ใช่ไหม แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าให้ขีดเส้นใต้คำที่ผสมสระอะคำที่ผสมสระอิและคำที่ผสมสระอุนะคะนักเรียน แล้วบอกอันนั้นอันเก่านี้ใส่หน้าเศร้ากับหน้าบึ้งใช่ไหมหน้ายิ้มกับหน้าบึ้ง แต่อันเนี้ยเขาให้ตอบว่าใช่หรือว่าไม่ใช่นะคะ มาดูกันนะ วิธีการทำอันแรกนะ เขาให้วงมีสระอะไรนะสระอะสระอิแล้วก็สระอุ ชะนีคือลิงไม่มีหาง ชะนีคือลิงไม่มีหาง เขาให้ใส่ สระอะใช่ไหมคะสระอิมีไหมนี่ลิง สระอุไม่มีนะคะแสดงว่าอันนี้มีสองคำนะชะนีคือลิงไม่มีหางจริงไหม ไม่ใช่นะนักเรียนชะนีก็คือชะนีลิงก็คือลิงนะคะคนละตัวกันนะชะนี หางจะยาวนะ ชะนีคือลิงไม่มีหางไม่ใช่นะนักเรียน นักเรียนอย่าสับสนชะนีมันเพียงแค่รูปร่างมันคล้ายๆกันเฉยๆแต่มันไม่ใช่ลิงนะคะ คนละประเภทฉะนั้นใส่คำว่าไม่ใช่ ต่อไปข้อที่2บิดาคือพ่อ บิดาคือพ่อดูซิว่ามีสระที่เขากำหนดไหมมีอะไรนะมีอะ ใช่ไหมอุ้ย อะ อีแล้วก็อุ มีไหมคะ มีคำว่าบิดาบิดาคือพ่อใช่ไหม บิดาคือพ่อเหมือนกับเราใช้เรียกมารดานะนักเรียนมารดาเราใช้เรียกแม่ใช่ไหมก็คือชื่อเดียวกันนะนักเรียนฉะนั้นถูกนะคะใช่ แบบนี้ กระบือคือวัว กระบือคือวัวมีสระอะไหมมี มีสระอะไรอีกอีไม่มีอุไม่มีแสดงว่ามีแค่ กระคำเดียวกระบือคือวัว นักเรียนจำได้ไหมกระบือมันคืออะไรกันแน่ วัวเนี่ยเราจะเรียกว่าโคใช่ไหมคะนักเรียนแต่กระบือเนี่ยเราเรียกอย่างว่า ควาย ตัวเดียวกันไหม ควายคือวัว <laughs> ไม่ใช่นะคะนักเรียนก็ตอบว่าไม่ใช่ มะลิคือดอกไม้นักเรียนดูเลยนะว่ามีสระอะอีอุไหมมีตรงไหนก็ขีดเส้นใต้นะคะมะลิคือดอกไม้ใช่ไหมใช่ พายุคือลม ใช่ไหมใช่นะคะ อย่าลืมมีอะ อี แล้วอุนะคะอันนี้มีสองคำเลยนะอันนี้มีคำหนึ่งนะ พายุคือลมใช่ไหมใช่ลมที่พัดแรงๆนักเรียน กุฏิคือวัด กุฏิคือวัด ไม่ใช่นักเรียน กุฏิคือที่อยู่ของพระ แต่วัดนี่คือที่ที่เราประกอบกิจกรรมทางศาสนานะ กุฏิไม่ใช่วัดนะคะ เพราะว่ากุฏินี้หลังเล็กๆเองนักเรียน แต่วัดนี่จะใหญ่แล้วก็คนไปอยู่ได้เยอะแยะ แต่กุฏิเนี่ยคนที่อยู่ล่ะ พระอยู่ได้คนเดียว แต่วัดเนี่ยอยู่ได้เยอะแยะนะ คนไปวัดกันเยอะแยะเลยนะคะ ฉะนั้นตอบไม่ใช่นะคะ จุฬาคือว่าวใช่ไหม นักเรียนว่าวนักเรียนว่าวที่มันเป็นอย่างเงี้ย นะ เราไม่ค่อยได้เล่นกันละ นะ เป็นรูปแบบนี้นักเรียน แล้วก็จะมีไม้ไผ่ตอนเด็กๆพ่อทำให้ครูเล่นอยู่นะคะ เอาไม้ไผ่มาไว้ตรงกลาง จากนั้นก็เอาเชือกเนี่ยร้อยมานะคะ เล่นใส่หางด้วยนักเรียนต้องใส่หาง ถ้าไม่มีหางนี่มันจะ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ค่อยพลิ้วนะนักเรียน จุฬาคือว่าวถูกต้องใช่ ตะไบคือมีด ตะไบนักเรียนตะไบ นักเรียนเอาง่ายๆ ถ้านักเรียนไม่เคยเห็นตะไบที่เป็นแบบ อันใหญ่ๆหนักๆ นักเรียนก็ดูที่คุณแม่นักเรียนนะ คุณแม่เวลาเขาตัดเล็บแล้วนักเรียน ตรงขอบเล็บมันจะคมนักเรียนเราต้องมีการรับ ไอ้ที่เป็นอันๆที่คุณแม่เขามาทำอย่างเงี้ย นั่นเรียกว่าตะไบนะ แต่ถ้าเป็น งานไม้ก็จะใหญ่กว่านั้นนักเรียนนะคะ แต่ของแม่คุณแม่เนี่ยเขาเรียกว่าทำกับเล็บใช่ไหมก็จะเป็นอันเล็กๆ แต่ก็เรียกตะไบเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นรูปร่างมันเหมือนมีดไหม การใช้งานมันเหมือนมีดไหม ไม่เหมือนนะคะ ตะไบแค่ฝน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 นะ ลบคมนิดหน่อยแต่มีดเนี่ยตัดเลยนะ จะเอามีดมา ตัดเล็บไม่ได้นะคะ คนละงาน ฉะนั้นไม่ใช่นะคะ เมาส์หาย ต่อไปกะทิคือมะพร้าว กะทิคือมะพร้าว ไม่ใช่นะนักเรียน แต่ว่ามะพร้าวเนี่ยสามารถเอาไปทำกะทิได้ แต่ถ้า แม่ใช้ไปซื้อ เนี่ยเดี๋ยวมีญาติมานะ เดี๋ยวมากันร้อนๆเลย เดี๋ยวไปซื้อน้ำมะพร้าวมาหน่อยนะ แล้วนักเรียนวิ่งไปซื้อน้ำกะทิมา มันไม่ใช่นะคะนักเรียน น้ำมะพร้าวคือน้ำมะพร้าวใสๆกินได้ แต่กะทิก็คือเอาเนื้อในมะพร้าวที่แก่แล้วเนี่ยมาคั้นกับน้ำร้อนนะคะ ฉะนั้นไม่ใช่นะ ไม่ใช่อันเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ว่าวันดีคืนดี อากาศร้อนๆนั่งกินน้ำกะทิหน่อยก็ไม่ใช่นะนักเรียนน้ำมะพร้าวก็คือน้ำมะพร้าว กะทิก็คือกะทิ กะทินี่คือขาวๆข้นๆนะคะ ต่อไปหน้าต่อไปอีกนิดนึง เฮ้อไม่มีนิดนึงแล้วนักเรียน จบแล้ว นะ เอาถึงหน้านี้พอนะ ส่วนอีกเรื่องนี้มาเที่ยวป่า เดี๋ยวค่อยเรียนกันนะคะ แต่ครูเห็นน้องเก๋เรียนแล้วแหละ เก่งจังเลยนะน้องเก๋เนี่ยฮะ ครูยังไม่ได้สอนเลยอ่านจ้อยจ้อยจ้อยโอเคนะคะ เก่งหรือไม่เก่งอยู่ที่ความใส่ใจของผู้ปกครองเนาะ นะคะ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเด็กจะสำคัญที่สุดนะคะ โอเค คุณพ่อคุณแม่คือต้นแบบคือไอดอลนะ เราสามารถจะสร้างเขาได้นะ เราอยากให้เขาเป็นยังไงเราก็สร้างเขาได้ ดูแลเอาใจใส่ อย่าง ถูกวิธีนะคะ โอเค ลุยเลยนะนักเรียนทำตั้งแต่หน้าที่เท่าไหร่นะ หน้าที่ 35 จนถึง 39 โอเคนะ สวัสดีค่ะ